สวัสดีครับ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของการใส่บัญชี Microsoft ตอนเข้าสู่ Windows สิบเอ็ด ครั้งแรกนะครับ ปกติมันจะมีวิธีการให้ข้ามไม่ต้องใส่ Microsoft Account นะครับ แต่ว่ารู้สึกตอนนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับ ใครที่มีปัญหานี้อยู่ อยากจะใช้แบบ Local Account เหมือนเดิม แนะนำว่าครั้งแรกให้ใส่บัญชีของ Microsoft จริงๆไปก่อนนะครับ พวกเมลของ Hotmail หรือไม่ก็ Outlook เอ็ม เอส เอ็น อะไรพวกนี้ครับ ถ้าใครไม่มีก็ create one ตรงนี้ครับ สร้างบัญชีตรงนี้ได้เลย ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ใส่ไปครับ ให้ล็อกอินธรรมดาครับ อันนี้ให้สร้าง PIN ก็กดสร้าง PIN ไปปกติครับ อ่ะ มาหลังจากรออยู่นานเลยนะครับ หลังๆ Windows สิบเอ็ด เนี่ยติดตั้งนานมากนะครับ ก็ใครที่รอติดตั้งจนเสร็จแล้วก็ต้องมาเปลี่ยนให้เป็นแบบ local นะครับ เป็น user แบบ local ให้คลิกขวาที่ปุ่ม start แล้วเลือก setting ครับ จากนั้นให้เลือก account นะครับ หลังจากเข้าเมนู account นะครับ ให้เลือกตรงนี้ครับ your info ให้เลือกตรงนี้ครับ sign in with a local account ครับ กด next ครับ ให้ใส่ PIN ที่คุณตั้งตอนติดตั้ง Windows ครับ จากนั้นนะครับ ให้ตั้ง username นะครับสำหรับเอาไว้เข้านะครับ เป็น user ที่เป็น local นะครับ เป็น user อะไรก็ได้ครับ ผมจะตั้งเป็น modify นะครับ password จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากให้เครื่องมี password ก็ไม่ต้องใส่ครับ จากนั้นให้กด next ครับ แล้วก็ sign out and finish ครับ จะสังเกตนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นแบบ local แล้วนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ Microsoft Account แล้วนะฮะ กลับไปดูที่ setting ใหม่ครับ สังเกตตรง account นะครับ เห็นไหมครับ มันเป็น local account นะครับ ไม่ได้เป็น Microsoft Account แล้ว ก็ทำแค่นี้ครับสำหรับใครที่อยากจะข้ามการใส่ Microsoft Account ก็คือตอนนี้ทำไม่ได้แล้วแหละครับ แต่ว่ามันมีวิธีก็คือใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น local ที่หลังนะ จริงๆ มันก็มีแค่นี้เองนะครับ ใครที่ไม่อยากจะใช้แบบเอ่อ Microsoft Account ก็ให้ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ติดปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาคุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ